สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีเริ่มต้นทำพวงมาลัยนะคะ มีน้องเขาถามมานะคะว่าเริ่มต้นยังไง ก็อย่างนี้นะคะ คือเราจะทำเป็นวงกลมก่อน แบบนี้ ดึงให้เป็นวงกลมค่ะ แล้วขึ้นด้วยโซ่สาม เสร็จแล้วถัก F เอาปลายไหมนะคะ ไปทางด้านนี้ เราจะถัก F ในวงกลมนะคะ สามครั้ง สอง นับโซ่เป็นสามด้วยนะคะ เสร็จแล้วโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก สาม เอฟ อีกทีหนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วดึงไหม เอ่อ เอาเข็มออกนะคะ แล้วก็ทิ่มไปที่โซ่ที่สามค่ะ ที่เราขึ้นโซ่สามไว้นะคะ โซ่ที่สาม เสร็จแล้วไปเกี่ยวที่เราปล่อยเข็มออกมาเมื่อกี้ ดึงรวบค่ะ ให้ได้เม็ดข้าวโพดแบบนี้ เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ถัก สาม เอฟ หนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ทีนี้เราก็มาเกี่ยวตรงนี้นะคะ ที่เราขึ้น F แรกไว้ ดึงรวบ แบบนี้นะคะ ทำไปให้ได้แล้วแต่บางคนก็จะเป็นหก หกเม็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะ แบบนี้ บางคนก็เป็นแปด เป็นสิบสอง แล้วแต่นะคะ พวงใหญ่พวงเล็ก เดี๋ยวอันนี้จะทำแค่หกนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ ค่ะ อันนี้ได้หกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะขึ้นแถวใหม่ ก็หลังจากที่เราโซ่หนึ่งตรงนี้นะคะ เราก็มาเกี่ยว ตรงกลาง แบบนี้ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาเกี่ยวตรงช่องว่างระหว่างดอกนี้อีกทีหนึ่ง แบบนี้แล้วก็ขึ้นเป็นโซ่สาม เราก็ทำดอกเหมือนเดิม นับโซ่เป็นสองนะคะ สามแล้วโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ สาม เอฟ อีกทีหนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วปักเข็มลงไปที่โซ่ที่สาม คล้องไหม ดึงผ่าน ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็ทิ่มลงไประหว่างเม็ดข้าวโพดแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆ ขึ้นแถวใหม่ก็เหมือนกันนะคะ ให้ทำเหมือนกันเลย สอง สาม แบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแถวที่สอง ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถักไปให้มันครบหก แล้วก็มาถึงตรงนี้ แล้วก็ทิ่มเข็มลงไปตรงกลางตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงกลางดอกอย่างนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็มาปักลงตรงนี้อีก ทำ X นะคะ รอบหนึ่ง แล้วก็ขึ้นเป็นโซ่สาม ก็ขึ้นเป็นแถวที่สามต่อไป ก็ประมาณนี้นะคะ ลองทำดูค่ะ